สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี หนองยางแทรกเตอร์นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ ชาว Facebook และชาว YouTube ด้วยนะครับ ก็วันนี้ หนองยางแทรกเตอร์นะครับ มีสินค้า ดีๆมานำเสนอให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ก็วันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าๆครับ ของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็วันนี้ผมก็มี รถขุด มือสองนะครับ จากหนองยางแทรกเตอร์นะครับ มีทั้งขนาด หก ตันนะครับ แล้วก็ สิบ ตันนะครับ นี่ แล้วก็ สิบสอง ตันนะครับ เป็นเจ้าโคมัสุ หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นห้านะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ตันนะครับ เป็นเจ้า Mark T สองร้อยนะครับ มาให้พี่ๆน้องได้ชมกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมเจ้าโคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นห้า กันก่อนเลยนะครับ ก็ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆนะครับ อยากทราบรายละเอียด ต่างๆนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง ห้า นะครับ หนองยางแทรกเตอร์ยินดีรับสายนะครับ ก็คันนี้นะครับ เจ้าโคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นห้า นะครับ ผมเปิดขายอยู่ที่ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็ คันนี้ เช็คระบบ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ระบบดีมากครับคันนี้ ทำงานเร็วนะครับ คล่องตัวไม่มีโหลดนะครับ ก็ คันนี้มาพร้อมกับใบแท็ก เจ็ดสิบ เซนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆกันเลยนะครับ รายละเอียด ก็รถก็ถือว่าสวยนะครับคันนี้ ใบแท็กช่วงล่างครับ นี่นะครับ ปลายเฟรมก็ยัง เป็นคมเป็นสันอยู่นะครับ ไม่ฉีกไม่อ้านะครับ นี่นะครับ คันนี้เป็นตัวเดินเดิมนะครับ ตัวเดิน ติดรถนะครับ ตัวเดินไฮดัสนะครับ ก็เฟรมก็เป็นสนิมตามอายุการใช้งานนะครับ ช่วงล่างโซ่ใบนี้ถือว่าสวยนะครับ roller ไม่มีแตกนะครับ roller เจ็ดลูกเต็มครับคันนี้ ก็ มาดูฝั่งทางนี้เก๋งครับ ภายในเก๋งก็เรียบร้อยดีนะครับ นี่นะครับ เบาะก็ยังเป็นของโคมัสุอยู่นะครับ นี่นะครับ ประตูล็อกได้ปกตินะครับ เนี่ย ก็ ประตูปิดนิ่มๆเลยนะครับคันนี้ นี่นะครับ สนิท นิ่มๆเลยนะครับ มาดูฝั่งทางด้านซ้ายกันบ้างครับ โซ่นี้ใหม่ได้น่าจะปีเดียวเองนะครับคันนี้ ช่วงล่างสวยนะครับ ตัวเดินเดิมครับตัวเดินแรงนะครับ เดินเลี้ยวฉีกตัวแรงสบายครับ ปุงกี นี่นะครับ ก็ใช้งานได้อีกยาวๆครับ บูมอาร์มสวยนะครับคันนี้ไม่มีแตกร้าวนะครับ คันนี้ โดยรวมแห้งดีนะครับ ไม่มีซึมนะครับ นี่นะครับ ดูฝั่งทาง แพ control นะครับ กับห้องสวิงนะครับ แห้งดีนะครับ ก็โดยรวมครับก็เรียบร้อยดีครับ มาดูฝั่งทางเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง ซี ดี เก้าห้า Turbo นะครับเครื่องเดิมครับ ทางเครื่องเราก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ ก็ ดูฝั่งทางปั๊มไฮดรอลิกครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ก็แห้งดีครับ ก็ ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สำหรับ คนงบน้อยครับ นี่นะครับ ก็โดยรวมนะครับก็ถือว่าโอเคครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่สนใจ อยากมาทดลองขับนะครับ ก็เชิญได้ครับที่หนองยางแทรกเตอร์นะครับ ส่วนอู่เราก็ตั้งอยู่บ้านหนองยางครับ ตำบลลานสแกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ ส่วนช่องทางในการติดต่อก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง ห้า นะครับ ยินดีรับสายครับ ส่วนรถกระบะปิกอัพดัมนะครับเข้าไร่เข้าสวนเราก็ยังมีให้ เลือกชมนะครับ ส่วนคันถัดมานะครับจะเป็นเจ้า Mark T สองร้อยนะครับ ขนาดน้ำหนักตัว สิบเก้า ตัน ถึง ยี่สิบ ตันโดยประมาณนะครับ คันนี้ก็เปิดขายอยู่ที่ราคา สามแสนสองหมื่น บาทนะครับ คันนี้ก็ พร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับ แอร์เย็นครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ ที่อยากทราบนะครับก็ โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง ห้า สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่อยากทราบรายละเอียดรถ ขนาดหกตันสิบตันหรือว่ายี่สิบตันนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ